เอาเลยผมสวัสดีคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Speed King 4นะฮะทุกคนก็ลองเข้าเล่นได้นะ <laughs> เฮ้ยมันมีคู่รักด้วยเหรออุ้ยอย่างเฟี้ยวนะครับ แบบว่ามีคู่รักทรงเชงนะฮะหล่อจัดนะฮะตัวใหญ่กูโคตรใหญ่เลยครับเขาเป็นยักษ์หรือเปล่า นี่ฮะอย่างเท่นะฮะคู่รักวัยเรียน คู่รักทรงเชงเอาตะกี้เห็นมีคนไปไหนแล้ววะนะครับโอเคครับผมทุกคนเราตอนนี้เราก็อยู่ใน Speed King นะครับตอนนี้ <laughs> กูเข้ามาตอนที่มันไม่มีคนเว้ยให้ตายเธอตอนนี้เราเข้ามาเวลาแบบว่ากลางวันเนี่ยไม่มีคนเลย โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะ นี่ครับเล่นเวฟนะครับผมนี่เวฟบังลมนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เป็นทรงแบบว่า ตลอนะครับผมแบบเชงๆหน่อยนะเป็นแบบว่าแว้นตลอนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาไปทำเป็น open เนี่ย <laughs> โอเคครับผมจะเอา บังลมขาวคดีนะครับไปเป็น open นะครับแบบว่าอยากแบบว่าวาเปิดโลกเปลี่ยนนะเอาแบบไปทรงเชงในสนามครับผมนะฮะไป เดี๋ยวเราไปหาอุ้ยเสียงยังโหด ไป โอ้ยโอ้โหล้อฟรีครับล้อฟรีเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำรถกันนะทุกคนแล้วรถอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่รถแม่งหมุนเป็นบีเบตนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าแม่งรถเต็มแมปไป <laughs> โล่งโจ้งไปเลยฮะทุกคน โอ้ โหดู200แล้วครับน้องๆแต่เราจะไปทำทรงโอเพนนะครับผมแบบหน้าแบบโหลดๆนะทุกคนนะแล้วก็เปิดบังลมออก อุ้ยนี่มี5เกียร์ด้วยครับเนี่ย เฮ้ย6เกียร์ <laughs> อุ้ยแม่ง6เกียร์โอ้300กว่า อย่างแรงครับน้องๆโอ้โห ไป เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องแบบว่า พาไปทำนะครับโอเพนนะทุกคนเดี๋ยวไปหาอู่ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะแต่ผมก็เห็นผมจำได้ว่ามันมีอู่นะฮะอู่หนึ่งนะ ก็ตอนนี้ผมเล่นแบบว่าไม่มีคนเล่นนะครับเพราะว่าเล่นตอนแบบว่าเขาไปเรียนกันนั่นเองนะฮะทุกคน <laughs> ผมเล่นตอนเช้าไงต้องเล่นแบบเย็นๆนะถึงจะมีคนนะครับผมเย็นๆค่ำๆนะครับเฮ้ยคืออะไรวะ วงกลมนี่คืออะไรครับเนี่ยเอ้ยหาย เฮ้ย หายไปไหนอะ นี่เป็นร้านข้าวนะทุกคน เดี๋ยวเราหาอู่ก่อนตอนเนี้ย นี่เปล่าวะ นี่ไงนี่เป็น ECU Shop นะครับ อู่รถยนต์นะฮะน้องๆน่าจะทำมอไซค์ได้อยู่มั้งเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอู่มอไซค์หรือเปล่านะครับนี่ปะ ผมจำได้ว่าผมไปเข้าไปที่ไหนวะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าที่ทางเข้ามาเป็นดินนะครับไม่รู้ว่าเป็นใช่ที่แต่งรถหรือเปล่านะครับน้องๆ อ๋อนี่ไง นี่ครับผมที่รถที่เยอะเนี่ยฮะ เฮ้ยเราข้างในเป็นอะไรเป็นสนาม open หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะทุกคน มันเป็นหมู่บ้านนะครับที่เราเคยเข้ามาอันนี้คือรถอันนี้ก็เป็น ECU Shop เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับว่าเราจะ แต่งอู่ไหนดีนะ นี้อู่รถยนต์เหมือนกันนะครับแต่ก็มอไซค์ก็ได้นะทุกคน เอาแม่งติด <laughs> เฮ้ยมึงติดเสาเฉยเลย โอเคครับผมทุกคนก็ผมว่าจะแต่งแม่งอู่นี้แหละนะฮะทุกคน นี่ครับอันนี้แบบว่า มีรถยนต์ให้เราดูด้วยนี่ครับมีแบบเปิดอันนี้ว่าเปิดร้านครับน้องๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาปู่ไอ้อันนี้ครับผมการาดกันนะฮะ อู่นี้นะทุกคนนะครับ แบบว่าเติมพลังด้วยลีโอนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างนะครับผมทำแบบว่าเป็นทรงเชงนะฮะอันนี้ก็จะแต่งรถยนต์ด้วยนะครับโอ้โหดูดิอันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้รีโวหรือดีแม็กวะอันนี้เป็นดีแม็กนะฮะ นี่ครับกำลังแบบว่ายกเครื่องลงมาเลยอันนี้ก็ยกเครื่องลงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดีแม็กเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้รีโวนี่หว่า นี่ฮะอันนี้ก็ดีแม็กนะครับโอ้โห ธุรกิจได้เยอะจริงๆเลยนะครับช่างโอเคผมจอดรถให้ช่างทำก่อนละกันนะครับตอนนี้ โอเคครับผมเอารถมาไว้ข้างบนนะฮะทุกคนให้ช่างทำนะครับไว้ข้างบนเลยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมมารับรถนะครับไปเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเอารถกันนะครับผม นี่เราขอเล่นเกมก่อนเล่นเกมโอ้โหอย่างเท่ นี่มีแบบมีตู้เกมให้เล่นแบบแก้เบื่อนะฮะ มันเล่นได้จริงป่าวะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็นี่ครับไม่มีมาลองรีโวนะครับอันนี้น่าจะเดิมๆนะครับเนี่ย นะฮะเดิมๆแบบใส่กองแต่งประมาณนี้นะครับผม มา remap นะครับมีดิฟฟี่ด้วยว่ะเดี๋ยวยืมรถช่างไปเที่ยวก่อนแล้วกันนะครับนี่ รีโวครับรีโว ไปดูว่าคันนี้จะแรงหรือเปล่านะครับผมยืมก่อนนะช่าง นะครับตอนนี้เราก็อุ้ยล้อฟรีเลยว่ะ ดูครับว่าแรงหรือเปล่าเฮ้ยมีคนเอ้ยมีผู้หญิงด้วยครับเฮ้ยกูรับสาว เฮ้ยสาวมาจากไหนไม่รู้ฮะโอ้โห อู่สาวแบบว่ามีสาวมาขึ้นด้วยเนี่ยทุกคนสาวเขาโดดหนีเลยฮะเขาตกใจนะน้องๆ อุ้ยเกียร์สามแม่ง200กว่าเอาไว้ตกปะเนี่ยโอ้โห นี่สุดแมปแล้วนะครับ ขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บนะครับผม ครับตอนนี้เติมน้ำมันแล้วนะครับทุกคน นี่ฮะโอ้โหรายละเอียดนี่มาจัดอันนี้ก็จะเป็นล้อกระทานนะครับไว้บรรทุกนะครับผมข้างหลังนะทุกคน เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ไปบรรทุกของมานะครับน้องๆ โอเคตอนนี้เราไปบรรทุกของมานะครับให้ช่างนะทุกคนเราไปวิ่งงานนะเพราะว่าเอารถไปทำให้เขาเราก็ต้องช่วยเขาทำงานนะครับน้องๆไป เราไปวิ่งส่งของกันนะครับหมู่บ้านข้างหน้าเรานะครับผมไกลๆนู่นเลยนะครับโอเค ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขายังอยู่ยังมีคนอยู่เว้ย อันนี้รถใครวะไม่รู้ครับเราไปส่งของก่อนตอนเนี้ยเราไปถ่ายของนะ อันนี้อู่เราอยู่ตรงไหนวะที่เราเข้ามาตรงนี้นะทุกคน นี่ครับเรามาส่งของกัน หมู่บ้านไหนครับเนี่ย น่าจะหมู่บ้านข้างหลังครับเดี๋ยวเราขออ้อมก่อน นะครับแวะเซเว่นกินข้าวก่อนไหม โอเคก่อนไป ส่งของเราขอแวะกินข้าวก่อนเลยกันนะครับอันนี้คือเราทำงานรอรถเรา <laughs> ไม่ใช่รถไหล โอ้โหรถชนหลังคาไปแล้วครับตอนนี้ เกือบชนครับน้องๆดีนะยังมีแบบว่าอันนี้ของป้าร้านข้าวอยู่นะครับ โอเคเราผมขอกินส้มตำนะครับโอ้โหแล้วแม่งนั่งบนโต๊ะอย่างนี้เลยเก้าอี้นะครับ เวลาป้าแกแม่งมีอู่เหมือนกันนะครับเนี่ยหลังร้านอ่ะดูดิเชื่ออย่างเอา โอ้ มีร้านตรงนี้เหมือนกันนะครับร้านรถนะฮะร้านรถซิ่งนะครับแล้วก็มานั่งกินเบียร์ จิบเบียร์เฮ้ยจิบกู เฮ้ย นี่ครับจิบเบียร์ <laughs> เฮ้ยจิบเบียร์ได้ด้วยนี่ เบียร์ใครไม่รู้ฮะ <laughs> โอเค เติมก่อนเติมตอนนี้ขอเติมก่อนนะครับน้องๆโอเค ครับเดี๋ยวเราไปส่งของแล้วก็ไปหาเอารถกันดีกว่าไป ตอนนี้เราอิ่มเบียร์แล้วทุกคน อ๋อนี่ครับผมทุกคนหมู่บ้านนี้นั่นเองนะครับโอเค น่าจะอยู่ด้านหลังนะครับไม่รู้ว่าเข้าไปยังไงนะครับเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปกันนะครับโอ้โหดูแบบควันดำด้วยครับรีโวโอ้โหยังเฟี้ยว เดี๋ยวเบอร์ร้อยโชว์เบอร์ร้อยโชว์ โอ้โหเอียกเอียกเลยนะครับเนี่ยมาเราเข้าไปหมู่บ้านกันนะครับ นี่เรามาส่งอะไรรถอีกอู่หนึ่งนะครับ Top Secret นะเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอู่หนึ่งขึ้นได้ปะเนี่ยเฮ้ยไหลไหลไหล <laughs> ว่ะเดี๋ยวเราต้องถอยหลังขึ้นนะครับ เกียร์ถอยหลังมันน่าจะอืดได้ปะได้ปะ เฮ้ยได้อยู่มั้งได้อยู่ครับทุกคน อุ้ยอืดอีกนิดนึงรถของหนักจัดครับโอเค <laughs> Top Secret นะครับอู่นี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราของลงก่อนแล้วกันนะฮะ เนี่ยพอของลงเสร็จเราก็เติมเบียร์แจ่มแมวจริงๆนะ โอเคครับผมตอนนี้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเอารถ open กันดีกว่า นะครับเอ้ย เดี๋ยวเราไปเอา125 open กันดีกว่าเดี๋ยวทุกคน125บังลมนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาแต่งรถเรื่อยๆนะทุกคนแบบว่ามีหลายคันนะครับเราไปทรงเชงในสนามดีกว่าไม่รู้ว่าแมปนี้มีสนามหรือเปล่านะ นะครับก็เดี๋ยวเราทรงเชง แว้นหลังถนนนะทุกคน โอเครถน่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้แบบช่างแบบทำแบบเร็วเกินอ่ะน้องๆ เอียกนี่ครับคอกซิ่งคอกซิ่ง นี่ครับ จอดนี่ เรียบร้อยครับ <laughs> ไปชนของเข้าของเขาอีกทุกคน นี่ครับผมทุกคนโอ้โหอย่างเฟี้ยวดูดิ นี่ฮะ125 open เรามาดูว่าความแรงมันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ <laughs> โอเคไปลองรถกันเลยดีกว่านี่ครับทรง แค่แบบว่าค่าขับแล้วก็แบบกินขาดแล้วเนี่ยทุกคน เฮ้ยแต่เสียงมันไม่มีว่ะ แกใส่ท่อเงียบให้กูบอกวะนะครับโอเค ไปลองรถกันเลย เฮ้ยฟรีฟรีฟรีแต่รถรู้สึกเงียบจัดนะครับน้องๆเงียบไหมวะ เงียบครับได้ยินแต่เสียงเกียร์ฮะอุ้ย อุ้ยแรงอะเนี่ยเอาไปทำเป็นเล่นไป300นะครับทุกคน โอ้ย300กว่าเหมือนกันนะฮะทุกคนนะครับ6เกียร์ <laughs> เนี่ยครับมีแต่เสียงเกียร์นะครับผมโอ้โห open เรารู้สึกว่าแกใส่ท่อหมกให้เรานะแบบ ทรงเช้งอ่ะโอ้โห เนี่ยรถเต็มนะตอนนี้โอเคตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเฮ้ยแม่งฟรีล้อว่ะ อย่างเฟี้ยว เฮ้ยคอซิ่งมาว่ะตามดิครับผมไปดูกันว่าเราจะตามทันเปล่า ไปครับเฮ้ยตามทันครับน้องๆเฮ้ยแม่งรอบตัด <laughs> เป็นไงแซงไปครับน้องๆโอ้โหรถแรงแรง เป็นไงรถเราแรงกว่ารถกระบะไปแล้วนะครับตัวนี้โอ้โห open นะครับ300กว่าครับน้องๆเนี่ย6เกียร์ด้วยครับผม โอ้ยดูดิ325นะครับผมอันนี้คือแบบหมอบแบบ ดูดิ ติดอย่างเดียวติดเสียงไม่มีครับน้องๆโอ้โห ถ้ามีเสียงนี้จะโหดขนาดไหนนะโอ้โหอย่างเฟี้ยว โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเอารถนะครับขึ้นกระบะไปแบบว่าเอาไปลองสนามดูนะครับไปลองแข่งดูนะครับเดี๋ยวเราเอากลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราขนไปก่อนนะทุกคนตอนนี้รถเราไม่มีเสียงนะครับทุกคนนะไอ้125บังลม open เรานะครับ โอเคผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคลิปนี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคกลับบ้านก่อนแล้วกัน นะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ see you again เฮ้ยชน เรียบร้อยฮะ